สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ผมพาทุกคนมาชม ความสวยสดงดงาม ของวัดพระธาตุหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ความสวยสดงดงามความอลังการของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมมากราบนมัสการนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัว อยู่ตำบลในเมืองครับ อยู่ในเมืองนะครับ สถานที่ไปง่ายมาง่าย สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ ประตูจะมีสี่ทิศนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ข้างในจะมีพระพุทธรูปจำลองนะครับ ให้เราไหว้เหมือนกันทั้งสี่ทิศนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าจะมีโน่นนะครับ ไกลๆโน่นนะครับ ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นนะครับ ทุกคนจะมีพญานาคนะครับ ให้สำหรับเราไหว้นะครับ สายมูนะครับ ใครที่อยู่สายพญานาคนะครับ นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ทุกคน มีความสวยสดงดงามอลังการมากเลยนะครับ คนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ นี่คือตัวพระธาตุหนองบัวนะครับ ส่วนรอบรอบรั้วรอบกำแพงนะครับ ก็จะมีพระธาตุเล็กๆนะครับ ซึ่งมีความงดงามไม่ต่างกันนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ พระธาตุตอนนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ หนึ่งด้าน สองด้านตรงโน้นนะครับ สามด้านโน้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สี่ด้านโน้นนะครับ ทุกคน บอกได้เลยครับ สวยงามมากนะครับพยายามมาพาทุกคนมองหลายๆมุมนะครับ มองหลายๆมุม แต่การที่เราถ่ายภาพนะครับ หรือว่ามองผ่านวิดีโอนะครับ มองผ่านคลิป ก็ไม่สามารถสู้กับที่เรามาชมความจริงนะครับ มาสัมผัสกับความจริงได้นะครับ ทุกคน อยากให้ทุกคนมานะครับ อยากให้มาสัมผัสนะครับ ที่นี่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ อีกหนึ่งที่เที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คือวัดสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของอุบลราชธานีนะครับ ทุกคน เรียนเชิญทุกคนแวะชม และกราบนมัสการองค์พระธาตุหนองบัวได้นะครับ ที่นี่จะมีประเพณีบุญเดือนสามนะครับ บุญเดือนสาม ประเพณีนมัสการองค์พระธาตุหนองบัวนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราไปต่อกันคลิปสองนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม